สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบานทาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ4:30ครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official <laughs> รายงานครับ บ้านโนนสว่างครับ หนองบัวลำภูครับอำเภอเมือง ตำบลกุดจิกครับพี่น้องครับ4:30ครับเวทีครับผมรายงานครับ เริ่มตั้งเวทีตอน2 โมงกว่าๆเกือบ3 โมงนี่แหละพี่น้องครับ ตั้งได้มาเกือบชั่วโมงเลยเด้พี่น้องครับ ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ สรุป ขึ้นเวทีชิด ฝั่งขวา ด้านหันหน้าไปถนน ชิดขวา ส่วนฝั่งซ้ายนี่ครับไว้ให้รถจอดไว้ให้แม่ค้าพ่อค้า ไว้ให้ FC ได้มองมีจอดรถจอดเรือครับ เบื้องต้นเจ้าภาพว่าจอดฟรีว่าสัตว์ผู้จัดว่าจอดฟรีครับพี่น้องครับเอา จังอัปเดตสถานการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบอสำหรับบัตรหน้างาน150 บาทไม่มีการเปลี่ยนแปลง ครับมีการเหมาไปแล้วครับโปรแกรมก็400-500 ใบ ในราคา130 บาทข่าวมาจังสันครับ แต่ว่ากองบ่ท่านได้กองปญโก บ่ท่านได้พ่อเจ้าภาพอยู่ ผู้จัดอยู่ครับก็เลยบ่ท่านได้กรองปันใด นี่ครับเอา ติดตั้งเวทีครับชุด ติดตั้งเวที มาใหม่อีก9 คนครับ standby รอบนี้9 คน เบิ่งว่ามีจักคนเดี๋ยวพ่อโกสิไปนับ อาจารย์โกสิไปนับว่ามีจักคนติดตั้งเวทีช่วงนี้ครับพี่น้องครับ รวมกับคนเก่า จะมีกี่คน หนึ่ง สองสาม สี่ห้า แปด เห็นอยู่นี่แปดครับ ฟังอยู่นี่ เรื่องอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาพี่น้องครับ อยู่แดดก็สิมี ความร้อนหน่อย นอกแดด อยู่ในร่มก็เย็นสบายสบายพี่น้อง ครับ 4 โมงครึ่งครับตอนนี้ครับพี่น้อง เฮ็ดเวทีจักคนปรุงเดี๋ยวนี้
เอาบ่เป็น10 กว่าบ่
ต้องไปนับซี่ไกลๆเนี่ย <laughs> นับไกลๆมันสิลงกับนับเจ้าของพร้อมติ ด้านหลังติดภูเขาด้านหน้าติดถนน พี่น้อง หันหน้า ออกตะวันออก เฉียงๆจักหน่อยครับที่ตะวันตกก็อยู่กับหลังเวที เอาชัดเจนพี่น้อง 3 4 5 6 3ข้างล่าง ข้างล่าง5ข้างบน 3เป็น8พ่อใหญ่นี่อีก เป็น9ตอนนี้เห็นอยู่9 10 คน 10หรือ11ประมาณตอนนี้เห็น11คนครับพี่น้องครับ จัก10จัก17 18คนเนาะพี่น้องกำลังพอดี บ่เมื่อย ด้านหลังเวทีพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็น ลังรถลังกับรถขนครับอันนี้รถลังครับพี่น้อง ลังกำลังสิลงขนอยู่ฝั่งทั้งนี้ เต้นก็สิบริเวณนี้แหละพี่น้องครับ อยู่ทั้งภูทั้งเขานำแน่อยู่ทั้งโน่นนำแน่ <laughs> ครัวก็อยู่ทั้งภู แนวขี้เห็น เห็นแต่แหวห้อยแขวแมคโคร ครับมาเป็นกำลังใจให้ครับกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องอัปเดตสถานการณ์ครับ ชั่วโมงต่อชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะให้ทราบข่าวครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ อัปเดตที่พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ